โทษครับ ได้ได้ครับ มันแป๊กอ่ะ สุดยอดเลยพี่ออส นั่นแหละ
ยอดก็ตีได้
อย่าย่ออย่าย่อ
ไม่ได้ยอพูดแต่แต่นะ
โอ้ โทษครับ
ถอยหลังดิ
อุ้ย
โอ้โหสุดยอด
นับยังนับยัง
ใช้หัวยอดด้วย
ศูนย์ศูนย์
อ่ะศูนย์ศูนย์
เอาสู้เขา พี่ออส ออสออส
อืม
สุดยอดแล้ว
โอ้โห
ยิ้มหายไม่หาย
พี่ออสห้ามเอาไม้ลงแบบนั้นนะ
ที่ที่หลังเอาฟันหน้าลงนะเอาฟันหน้าค้ำไว้อย่าเอาไม้ค้ำ
พี่ออสนี่พูดจริงๆนะ
โอเคโอเค ไม้มีสองอัน
ห้ามเอาไม้ลง เอาตัวลงห้ามไม้ลง
โอ้โหพี่ยอดดิโอ้โหจังหวะกี้โอ้โห จังหวะกี้พี่ยอดดิเสร็จแล้วเออ
เอาพี่เสิร์ฟเลยก็ได้
สองศูนย์
พับดิโอ้โหไปเล่นอะไรแบบนี้เนี่ยนี่เขาเล่นแบบเอาพับดิโอ้โหตายเลยวันนี้ตาย
ออกกำลังกาย
ยอดโอ้โหลูกนี้ลูกนี้ตีเอาโอ้โห
สามศูนย์
โอ้โห
กูไปยืนหน้าเน็ตเลยนะ
เออ
ถอยมาถอยมา
เอาพี่เสิร์ฟเลยก็ได้
ถอยมาเออตรงนั้นแหละ